เสมอกันแบบเหงาๆไป0-0นะครับ Head to Head 2เกมดวลกันมานะครับเมื่อนานมาแล้วเบลารุสชนะ1หนและผลเสมอกันอีก1เกมนะครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าภาพ
สรุปผลวิเคราะห์บอลวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายนนะครับผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับสรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่1นะครับอาเมเรียพบกับลาซิ่งซันตาเดนนะครับทางเราจัดให้ไปกับผู้มาเยือนลาซิ่งซันตาเดนนะครับจะออกมาที่ชัยชนะของลาซิ่งซันตาเดนชนะไปได้สุดมันสุดสนุกนะครับ2-3ครับ ออกมาแบบนี้ก็ตรงเป้าเข้าวินกันไปนะครับยินดีด้วยนะครับ สรุปผลคู่ที่2ครับตุรกีพบกับสเปนนะครับทางเราร่วมทางไปกับสเปนกระทิงดุจบออกมาที่ชัยชนะของสเปนกระทิงดุแบบโหดๆครับ0-6ออกมาแบบนี้ก็ตรงเป้าเข้าวินกันไปตามระเบียบยินดีด้วยนะครับสรุปผลคู่ที่3นะครับโปแลนด์พบกับฟินแลนด์นะครับทางเราร่วมทางไปกับเจ้าบ้านโปแลนด์นะครับผลจบออกมาที่ชัยชนะของโปแลนด์นะครับ ตามคาด3-1นะครับออกมาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบรับทรัพย์กันไปตามระเบียบยินดีด้วยนะครับ สรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่4ครับลักเซมเบิร์กพบกับสโลวาเกียนะครับจบเกมสโลวาเกียยังคงยอดเยี่ยมชนะได้0-1นะครับออกมาแบบนี้ก็รับประทานกันไปอีก 50% นะครับก็ยังดีครับยังบวกอยู่ฮะยินดีด้วยนะครับสำหรับคู่นี้4คู่ก็บวกหมดนะครับหวานเจี๊ยบกันไปนะครับทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เวลาแม่นก็แม่นครับเวลาไม่แม่นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ยังมีให้ลุยให้ลุ้นกันอีกสู้ๆนะครับ
สวัสดีประชาชนคนชอบลุ้นที่ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลอันเป็นที่รักทุกท่านนะครับมาพบกับเราอีกเช่นเคยนะครับเบียร์ใกล้แค่นำวิเคราะห์ฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับก่อนไปลุยด้วยกันนะครับฝากช่องทางดีๆชมรมที่แสนจะบ้าบอลและแสนจะใจดีมีมาแจกแต่กันทั้งวันอย่างชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยคอยแนะนำช่องทางที่น่าเชื่อถือมั่นคงและปลอดภัยสนใจแค่เพียงแอดไลน์มาหาเราที่ @beerks นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้นะครับเราพบกันในกลุ่มครับแล้วท่านใดที่ฟังแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งปิ๊งไว้ให้พวกเราเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานต่อไปในทุกๆวันด้วยนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณที่นี้ครับ วิเคราะห์บอลวันจันทร์ที่8กันยายนคัดเน้นจัดมาให้มีใครกันบ้างนะครับในวันนี้วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่1นะครับเออีบาพบกับ FC อันดอร่า 01:30 น.วิเคราะห์บอลในคู่ที่2เบลารุสพบกับสกอตแลนด์ 01:45 วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่3ครับโคโซโวพบกับสวีเดน 01:45 ครับวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่4อิสราเอลพบกับอิตาลีนะครับ 01:45 ครับวันจันทร์ยังมีฟุตบอลมันๆให้ติดตามกันอยู่บ้างนะครับพร้อมแล้วไปเริ่มไปลุยกันเลยนะครับวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่1นะครับเออีบาพบกับ FC อันดอร่าในรายการเซกุนดาดิวิชั่นลาลิก้า2ของสเปนนะครับจะเป็นการลงสนามเป็นเกมที่4ของทั้ง2ทีมครับ เออีบาเจ้าบ้าน3เกมชนะ1เสมอ1แพ้1มี4คะแนนอยู่อันดับที่12ของตารางนะครับส่วนอันดอร่านะครับผู้มาเยือน3เกมชนะ2เสมอ1นะครับยัง ไม่แพ้ให้กับทีมไหนเลยนะครับมี7คะแนนอยู่อันดับที่6ครับ Head to Head 4เกมพบกัน เออีบาชนะ1ครั้ง FC อันดอร่าชนะได้1หนและผลเสมอกันไปอีก2เกมครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้านายจัดโจทย์มาให้เจ้าบ้านดีกว่าผู้มาเยือนอยู่นิดนึงนะครับครึ่งท่อน 0.5 ออกมาดีเหมาะเจาะเหมาะเมงครับ แม้ว่าเออีบาจะแพ้มาในเกมล่าสุดครับแต่นั่นคือเกมที่ออกไปเยือนเป็นเกมที่ไม่ค่อยจะถนัดเอาเสียเลยนะครับสำหรับเออีบาในขณะที่น้องใหม่ไฟแรงสูงอย่าง FC อันดอร่า เปิดตัวต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับหักปากกาเซียนพังไปหลายด้ามเลยก็ว่าได้นะครับต้องมาเยือนเออีบาที่ถนัดเกมหน้าบ้านอยู่พอตัวครับคู่นี้วัดใจไปกับทางด้านเออีบาหน้าบ้านตัวเองนะครับดับซ่าน้องใหม่ฟอร์มแรงได้คู่นี้อย่าลืมติดสูงไปด้วยนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่2ครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม C นะครับคู่ระหว่างเบลารุสพบกับสกอตแลนด์ เนื่องจากสภาวะสงครามรัสเซียยูเครนนะครับจึงต้องมาเตะสนามกลางเตะที่ฮังการีครับ จะเป็นการลงสนามเป็นเกมที่2ของทั้งคู่นะครับโดยเกมแรกเบลารุสไปเยือนกรีซก็โดนถล่มมา5-1นะครับยับเยินเลยทีเดียวนะครับในขณะที่สกอตแลนด์ออกไปเยือนเดนมาร์กครับทำได้แค่เสมอกันแบบเหงาๆไป0-0นะครับ Head to Head 2เกมดวลกันมานะครับเมื่อนานมาแล้วเบลารุสชนะ1หนและผลเสมอกันอีก1เกมนะครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าภาพจัดงานมาให้สกอตแลนด์ดีกว่า1ช่วงตัวใส่ปิ๊งครับโดยคุณภาพนักเตะที่มากกว่าเบลารุสแถมเบลารุสเองครับกระโดดมาซะยับเลยนะครับไม่รู้ว่าฟื้นตื่นหรือยังนะครับโดยมองจากคู่ต่อสู้ในกลุ่มนี้ก็คงจะมีแต่เบลารุสนี่แหละครับที่เป็นทีมแจกแต้ม เชื่อเหลือเกินครับว่าเกมนี้ครับทางด้านสกอตแลนด์ครับจะเน้นสุดๆเพื่อเก็บ3แต้มสำคัญนี้นะครับจึงขอฝากความหวังไปที่สกอตแลนด์จะชนะได้ ไม่น่ายากนะครับผ่านได้ตามคาดครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่3ครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม B นะครับโดยกลุ่มนี้ก็ไม่เบาเลยนะฮะจะเป็นการพบกันระหว่างโคโซโวนะครับพบกับสวีเดนนะฮะจะเป็นเกมที่2ของทั้ง2ทีมครับโดยเกมแรกโคโซโวไปเยือนสวิสนะครับก็แพ้ยับกลับออกมานะครับ4-0นะครับส่วนสวีเดนครับบุกไปแบ่งแต้มสโลวีเนียถึงถิ่นแบบสนุกนะครับ2-2นะครับ Head to Head 3เกมดวลกันมาสวีเดนชนะรวดกวาดเรียบไปทั้ง3เกมครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ลูกพี่ชี้ชัดจัดแจงจัดโจทย์ไปที่ผู้มาเยือนดีกว่าเจ้าถิ่นในช่อง 0.5/1 นะครับแม้ว่าโคโซโวจะได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองและมักจะทำได้อย่างยอดเยี่ยมก็ตามทีนะครับแต่เกมนี้เห็นทีจะต้านเหล่าแนวรุกที่แสนจะดุดันของสวีเดนชุดนี้ลำบากครับทั้งอีซักทั้งโยเกเลสและก็แอนโทนีอีลังกานะครับแค่3คนนี้ก็ปวดหัวแล้วนะครับแถมต้องการ3คะแนนจากเกมนี้เป็นอย่างมากครับสำหรับสวีเดนเชื่อว่าจะมาบุกอัดโคโซโวขโมย3แต้มกลับออกมาได้สำเร็จครับจัดไปกับสวีเดนครับคู่นี้ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่4นะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่มไอนะครับ ระหว่างอิสราเอลพบกับอิตาลีนะครับคู่นี้ต้องมาเตะที่สนามเป็นกลางที่ฮังการีนะครับเนื่องจากภาวะสงครามนะฮะก็จะเป็นการลงสนามเกมที่5ของอิสราเอลครับแต่เป็นเกมที่4ของอิตาลีนะครับอิสราเอลเป็นอันดับที่2นะครับมี9คะแนนจาก4เกมครับส่วนอิตาลี3เกมมี6คะแนนนะครับอยู่อันดับที่3ครับ Head to Head พบกัน4ครั้งเป็นอิตาลีชนะรวดกวาดเรียบไปทั้ง4เกมนะครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าคุณท่านกั้นจดไปที่อิตาลีดีกว่ามากมายในช่อง 1/1.5 นะครับนั่นคืออิตาลีต้องจัดการอิสราเอลให้ได้0-2นะครับหรือ2ประตูนั่นเองนะครับก็จะอยู่กันได้อย่างมีความสุขกันทุกคนนะครับดูแล้วอิตาลีของกุนซือเจเนโร กาตูโซนะครับจะต้องพยายามอย่างเต็มที่นะครับถ้ายังอยากจะไปฟุตบอลโลกโดยสถานการณ์บีบบังคับมาแบบนี้ครับ2ประตูที่ต้องการคิดว่าผ่านได้แน่ครับคู่นี้จึงขอฝากตัวฝากใจไปกับทีมสุดหล่ออย่างทีมชาติอิตาลีมีเฮแน่ๆนะครับ ทบทวนวิเคราะห์บอลเด็ดประจำวันนี้นะครับคู่ที่1นะครับเชียร์ไปกับเออีบาดีกว่าครึ่งท่อนช่อง 0.5 หน้าผ่านได้ครับ คู่ที่2ครับ จัดไปกับคุณภาพที่มากมายของสกอตแลนด์นะครับ1ช่วงตัวรัวใส่ไม่ยั้งครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่3นะครับ ขอร่วมทางไปกับเหล่าแนวรุกค่าตัวแพงของทีมชาติสวีเดน แค่ช่อง 0.5/1 ถึงเป้าหมายแน่นอนครับ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่4นะครับวัดใจไปกับ อิตาลีสถานการณ์แบบนี้ครับ2ประตูที่ต้องการน่าทำถึงครับจบไปกับวิเคราะห์บอลเด็ดประจำวันนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งปิ๊งเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานเบียร์ใช่ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับก่อนจากกันฝากช่องทางดีๆสำหรับประชาชนคนชอบลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลเช้ายันดึกชนิดที่ว่าลุ้นทุกคู่ดูทุกลีกเรามีให้แบบครบจบที่เดียวนะครับปลอดภัยมั่นใจได้พร้อมทีเด็ดมาแจกแตกในกลุ่มหวานเจี๊ยบกันเป็นประจำครับจากพี่ๆชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอยคอยจัดมาให้ตลอดนะครับสนใจร่วมทางไปกับเราแค่เพียงแอดไลน์มาที่ @beerks มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้ครับแล้วพบกันในกลุ่มครับ ในวันที่ทุกอย่างดูผิดพลาดไปซะทุกอย่างครับใจที่ดีที่แข็งแกร่งจะพาทุกอย่างกลับมาเข้าที่เข้าทางเองนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเสมอครับขอให้ทุกท่านโชคดีดูฟุตบอลให้สนุกวันนี้สวัสดีจ้า